แตงกวาดองน้ำปลานะคะ ก็จะมีแตงกวา กระเทียม เดี๋ยวเราจะไปหั่นนะคะ กระเทียมแล้วก็พริกบุบๆ แต่เรามาหั่นแตงกวากันก่อนนะคะ หั่นเป็นท่อนแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปปอกเปลือกนิดนึง ไม่ต้องเยอะ แล้วเราก็จะมาหั่นเป็นชิ้นๆ หั่นครึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ หั่น เป็นชิ้นอย่างนี้ค่ะ หั่นให้หมดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เอากระเทียมมาซอย แล้วก็พริกบุบๆ เอามาใส่ โรยหน้าแตงกวาเราอะค่ะ แล้วใส่น้ำปลาลงไปพอท่วมนะคะ ปิดด้วยพลาสติกอะค่ะ ใส่แค่นี้ แล้วก็เราจะเอาไปแช่เย็นนะคะ สัก2ชั่วโมง เนี่ย เราแช่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราแกะออกมา เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะ ว่ามันกรอบมากขนาดไหนนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ